ค่ะ มาแล้วนะเริ่มแล้วนะคะ เอ่อเป็น โครงการแบ่งปันน้ำแมกเนติกในชุมชนนะคะ ตอนนี้ได้ได้รถเนาะ ของพี่เชยพลนะคะ รบกวนท่านเนาะ เพราะว่า ของเรามันรถมาสด้าสองแล้วมันเล็กนะคะ ก็ต้องต้องใช้ใช้ตัว คันใหญ่ค่ะสามสามแพ็ค สามแพ็คแพ็คละสิบเก้าโหล สิบเก้าก็ สามเก้า ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมคะ สามหนึ่งสามก็ห้าห้าสิบเจ็ดนะห้าสิบเจ็ดแพ็คนะคะ ห้าสิบเจ็ดแพ็ค อ่าสำหรับอ่าที่จะเอาไปถวายใน อ่า งบประจำเดือน เดือน เอ่อมิถุนายนนะคะ อ่า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ เป็นใน งบของท่านพระครูไพศาลวรดิตนะคะ หรือ ท่านเจ้าอาวาสวัดท่าวังหินนั่นเองนะคะ และก็ เป็นงบของ พี่ พี่พี่พี่โตนะคะ สุวิมลชัยพิญโยภาพนะคะแล้วก็ของพี่สอทอนะคะ ณัฐกรบรรเทาสุขนะคะ แล้วก็น้องภัสราบรรเทาสุขนะคะ อ่าตอนนี้ก็คือ ทางโครงการรวมพลังความดีก็แบ่งปันน้ำแมกเนติกในชุมชนก็ขอกราบนะขอบพระคุณพี่ๆน้องๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ ร่วมแรงร่วมใจกันเนาะก็มีแต่ คนในครอบครัวเรานี่แหละนะคะ ที่จะช่วยกันแบ่งปันนะคะ ความดีนะของน้ำแมกเนติกลงสู่ชุมชนนะคะ ส่วนอีกอีกแพ็คหนึ่งนะคะวันนี้เราถามอาจารย์นงนุชแล้วว่าจะเอาไปให้อาจารย์ระดาชาเลยไหม อาจารย์นงนุชบอกว่าพอดีติดทำภารกิจอยู่ด้านนอกนะคะ ก็เลย ไม่สะดวกที่จะเอาไปในวันนี้นะคะ ก็เลย รอรออาจารย์นงนุชว่างก่อนเนาะแล้วก็อยากถ่ายรูปกับอาจารย์นงนุชเนาะ แล้วก็ อืมเลยได้ได้ไปเอาขวดนะคะขวดน้ำปานะนะคะ ไปให้ ไปให้แม่ชีนะคะ ไปถวายแม่ชีนะคะแทนนะคะ ซึ่ง ซึ่งก็ แม่ชีก็ดีใจเนาะ ที่ได้ เอาขวดไป ถวาย พระเนาะในการทำน้ำปานะนะคะก็ขวดในราคาโรงงานนะคะเป็นเรื่องเป็นเรื่องดีนะคะ พวกเราก็ แบ่งปันนะคะน้ำแมกเนติกในชุมชนนะคะเพื่อทุกๆคนนะคะได้รับสิ่งดีๆแล้วก็มีประโยชน์ร่วมกันนะคะสังเกตนะคะวันนี้นะคะ ที่ตรงร้านซันโซนนะคะ เกาหลีสตรีทฟู้ดเนื้อย่างหม้อไฟนะคะ ด้านหน้าลูกค้าเยอะแยะเลยนะคะเห็นไหมคะมีรถจอดมากมายนะคะ เป็นเป็นจุดที่ บางครั้งเราก็อาศัยอาศัยจอดเนาะ อาศัยจอดด้วยนะคะ แต่ แต่บางทีไม่ว่างนะอย่างวันนี้รถเต็มนะคะ พี่ยพลก็จะ ได้ นะคะ เห็นแบบนี้นะ เขียนซันโซนเนาะ The Sun Zone นะคะ Korean Street Food นะคะ Korean นะ street food นั่นเองนะคะ ก็เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากนะคะ ค่ะน้องๆก็น่ารักนะคะทุกคนเลยนะคะ ก็พวกเราก็อยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ แบ่งปันน้ำแมกเนติกนะคะ ค่ะก็ ตอนนี้นะคะ ค่ะแจ๊ดกำลังจัดนะคะ จัดหมดแล้วบอแจ๊ด ฮะ อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ อันนี้ก็คือ ถ้าเป็น ถ้าเป็น รถรถเก๋งนี่ไม่ได้แล้วนะนะตอนนี้มันได้สามแพ็คเนาะมันก็เลยได้ใหญ่มากเลยนะคะนะ ก็ วันนี้แจ๊สโลนะคนเดียวเลยเนาะ พี่ยพลนี่ก็แบบพูดปั๊บอะไรเงี้ยก็มาปุ๊บเลยนะมาช่วยนะ ส่งส่งซะอาจจะได้แล้วแล้วนะคะแจ๊สก็เหงื่อตกอีกรอบนึงแน่ๆเลยนะคะ อ่าตอนนี้นะ น้าออนก็ อ่า ตามนะตาม ตามจัดคลิปนะคะส่งคลิปนะว่างๆพวกเราก็มาร้านนี้นะอ่า เป็นร้านที่อ่าโอ้โห ไวมากเลยนะคะเอาไม่ทันเลยนะคะ ใส่ไม่ทันเลย คลิปใส่ไม่ทันเลยนะนี่แหละเป็นเรื่องดีเนาะ ที่เกิดขึ้นท่ามกลางเรานะคะก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านเลยนะคะ ที่ร่วมกันเนาะ แบ่งปัน ความดีของน้ำแมกเนติกลงสู่ชุมชนเนาะ วัดท่าวังหินเนี่ยท่านเจ้าอาวาสนะสุขภาพดีชัดเจนเลยนะคะ อันนี้เร็วมากเลยนะคะ ค่ะ คือคือคือธรรมดานี่พี่ชยพลจะไม่ว่างอะเนาะ เพราะว่าเขาจะว่างช่วงช่วงเย็นนะคะ เราก็ต้องรบกวนท่านถามท่านในช่วงเย็นท่านก็บอกเออด้วยเอ่อรบกวนหน่อยนะพี่พี่หรือลูกน้องก็ได้อะไรเงี้ยแกก็บอกว่าเออด้วยความยินดีครับนะคะ อันนี้ เพิ่งเพิ่งเสร็จนะคะ เพิ่งจะสำเร็จนะออกมาช่วยน้องแจ๊ดเนาะ ก็เปิดไฟฉุกเฉินไว้เลยเนาะ แถวนี้เอ่อเรียกในการการจราจรค่อนข้าง จอกแจ๊กแล้วก็จอแจเล็กน้อยนะคะ ขอบคุณเนาะขอบคุณจริงๆนะ ไม่มี คำไหนนะคะ ที่จะ เราจะพูดได้มากกว่านี้เนาะก็คือขอบคุณแล้วก็ขอบคุณนะคะ ทุกความดีนะคะที่ได้ทำร่วมกันนะคะใกล้แล้วนะใกล้จะเสร็จแล้ว วิ่งใหญ่เลยนะคะ <laughs> พี่ยพล หลบอย่างเดียวนะคะ อันนี้ก็ให้เราดูเนาะ ซันโซนนะคะ โอเรียนสตรีทฟู้ด เห็นไหม รถเยอะเลยวันนี้ลูกค้าเยอะเลยนะคะ ใกล้แล้วนะ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ถ้าถ้าไม่เก็บภาพไว้เนาะ พวกเราก็ไม่มีคลิปนะไม่มีให้คลิปไว้ให้พวกเราดูทุกๆคนเนาะว่าเออโครงการทำงานยังไงนะคะก็ขอบคุณนะ ทุกคลิปทุกภาพนะทุกความประทับใจนะทุกการ แบ่งปันนะคะน้ำเมเนติกของเราเนาะอันนี้ท่านก็ เหนื่อยๆนะนี่นะจาก จากอู่นะคะแต่ท่านก็มาช่วยนะเมตตามาช่วยพวกเราเนาะ ก็แต่ก่อนนี้ก็มีพี่อะไรนะมีพี่เสนีนะคะ พี่เสนีก็เกษียณนะเกษียณไปแล้วเอ่อ เกษียณไปแล้ว ปีศูนย์หกอ่ะหก ข้อหกหกเนาะเออเกษียณไปแล้วข้อปีที่สองนะคะ แล้วก็ แล้วก็พี่พี่อุดมศักดิ์นะคะพี่ดาบพี่ดาบตำรวจอุดมศักดิ์นะมาเป็นคันแบบนี้แหละค่ะนะ ก็ช่วยกันเนาะ ก็ไปไปละอีกคนนึงก็ไม่สุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะพี่อุดมศักดิ์แต่ว่าอันที่จริงเราก็รู้ว่าท่านฟอกไตตลอดเนาะมันก็เกรงใจเนาะ เออว่าเออจะชวนพี่ไปนั่นนะแกก็บอกขอบคุณน้องออนนะที่อ่ายังนึกถึงผมอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ด้วยความยินดีเนาะ อ่าตอนนี้เสร็จแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวนะคะอ่าที่จะ อ่าเดินทางไปที่ วัดท่าวังหินนะคะพบกันใหม่ตอนถึงวัดแล้วนะคะขอบคุณค่ะ